เรื่องราวของภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะฮะที่ลงพื้นที่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะภาคอีสานไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษร้อยเอ็ดอุบลราชธานี วันนี้ฮะท่านประชุมครม.สัญจรอยู่ที่โคราชนครราชสีมาหลายเรื่องที่น่าสนใจด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งมหานครดิจิทัลนี่นะฮะหรือว่าโคราชดิจิทัลซึ่งต้องบอกว่าเอ๊ะคำนี้เนี่ยเป็นคำที่หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะมันค่อนข้างที่จะแปลกหูแปลกตาด้วยที่จริงก็คือ
ค่ะ
Digital Korat The Future Start Now นั่นเองครับซึ่งก็ต้องบอกว่าปักหมุดให้โคราชเนี่ยเป็นมหานครดิจิทัลแห่งอนาคตหวังขับเคลื่อนนะฮะการใช้ดิจิทัลในทุกมิติซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหม่ที่น่าสนใจมากน้องนุ่น
ใช่แล้วค่ะ แต่ก่อนจะไปเรื่องของดิจิทัลดูเสื้อท่านนายกก่อนไหม
นี
<laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ
่ ใส่เสื้ออะไรนะเป็นลายโมโนแกรมลายแมวเลยนะ
ใช่ เป็นลายแมวโมโนแกรมสีเหลืองสดใสน่ารักทีเดียวอ่ะแล้วอันนี้ต้องเหมาะกับแบบทาสแมวที่ดูอยู่ <laughs> อยากได้แล้วล่ะ
ใช่ เป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อเดี๋ยววันนี้ด้วยเห็นทีมงานบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาเมนูเมื่อวานนี้ที่เขามีการรับรองนะฮะทั้งท่านรัฐมนตรีต่างๆด้วยรวมถึงแขกต่างๆนี่เขาบอกว่าเป็นเมนู
<laughs> ค่ะ เออ อ่า ค่ะ ไก่กระเต็ด
signature
ใช่
มีอะไรบ้างน่าสนใจ
เมื่อ เอาล่าสุดเลยนะ เมื่อเช้านะ มีเขาบอกว่าไก่กระเต็ด
คืออะไร
เป็นยังไงนะ เดี๋ยวจะมีภาพให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน
เดี๋ยวจะมีภาพมาให้ชมด้วยมีผัดหมี่โคราชด้วยซึ่งเหล่านี้ฮะถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สอดคล้องกับงาน
<laughs> ค่ะ
THACCA Splash Soft Power Forum 2024 ซึ่งจัดขึ้นแล้วก็เป็นการส่งเสียงไปยังทั่วโลกได้เห็นถึงซอฟต์พาวเวอร์อาหาร
ค่ะ อ่า
เมนูต่างๆที่ชาวโลกก็จับตามองว่าเอ๊ะแต่ละภูมิภาคเนี่ยมีอาหารอะไรที่น่าสนใจบ้างโคราช
ค่ะ มันเป็นเสน่ห์เนาะ
ใช่โคราชเขาก็มีเสน่ห์ของเขาเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารสถานที่ท่องเที่ยว ผ้าต่างๆเนี่ยคือแต่ละแค่ในประเทศไทยนะพี่บอลแค่จังหวัดแต่ละจังหวัดก็มีผ้ามีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันแล้วมันมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ
ครับ ใช่นะฮะอย่างเมื่อกี้นี้นะครับมหานครดิจิทัลแห่งอนาคตนะฮะที่เขาปักหมุดที่โคราชเนี่ยรัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องของการหนึ่งเลยใช้เทคโนโลยีมาในรูปแบบของการบริหารในรูปแบบของการกระจายอำนาจเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของภาครัฐให้เป็นรัฐบาลดิจิทัลนี่นะฮะแนวนโยบายเหล่านี้เนี่ยทำให้ประชาชนนี่แหละจะได้รับประโยชน์จากรัฐนะฮะหนึ่งสะดวกขึ้น
อ่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม
ง่ายขึ้นด้วยแล้วก็บางคนเวลาไปติดต่อกับหน่วยงานรัฐเคยบ่นไหมเรื่องของการอะไร
ค่ะ อ๋อเอกสาร
เอกสารเคาน์เตอร์นู้นเคาน์เตอร์นี้เคาน์เตอร์นั้น
เออ
ป้าบอกโอ้โหรอนานมากคุณบอลต่อไปนี้นี่แหละใช้ดิจิตอลมารวดเร็วขึ้นสะดวกขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นยกระดับประเทศไทยเป็นศูนย์กลางแห่งอุตสาหกรรมระดับโลกนั่นเอง
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ รวมถึงจะเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจดิจิทัลด้วยนะคะ รวมทั้งพัฒนาศักยภาพของพี่น้องประชาชน และที่สำคัญคือบุคลากรภาครัฐ
ครับ
ให้มีทักษะและสามารถปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีที่มันพัฒนาขึ้นมาได้ด้วยนะคะ
ครับ
โดยในส่วนของการอบรมสัมมนาเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ ในเรื่องของ Digital Korat The Future Starts Now เนี่ยเขาจะมีการสร้างความเข้าใจในการขับเคลื่อนการใช้งานดิจิทัลในส่วนภูมิภาค
ครับ
ให้กับส่วนราชการและประชาชนได้ตระหนักถึงการใช้ประโยชน์จากดิจิทัล ยกระดับการดำเนินงานภาครัฐค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อสักครู่ที่บอกไประบบเอกสารอิเล็กทรอนิกส์เพื่อขับเคลื่อนสู่การทำงานแบบไร้กระดาษนะคะการใช่ก็เป็นรักโลกด้วยใช่ไหมแล้วก็การนำข้อมูลดิจิทัลมาวิเคราะห์เพื่อการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดนะคะ
ใช่ เห็นไหม ใช่
พร้อมทั้งยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ให้สามารถเข้าถึงบริการภาครัฐ ผ่านช่องทางดิจิทัลตามแนวทางของรัฐบาลดิจิทัล ซึ่งอันนี้เป็นส่วนสำคัญในการจะสนับสนุนนโยบายการลดความเหลื่อมล้ำลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการของพี่น้องประชาชนอีกด้วยค่ะ
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับแน่นอนว่าหลายคนที่ติดตามชมรายการอยู่เรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลก็ปักหมุดเอาไว้ใน
ค่ะ
Ignite Thailand จำได้ใช่ไหมนี่คือการดำเนินแนวนโยบายต่างๆที่ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินสานต่อนะฮะเรื่องราวของความล้ำและก็ความทันสมัยด้วยแต่แน่นอนว่าสิ่งหนึ่งก็ยังคงต่อเนื่องไปด้วยคือการใช้ทรัพยากรต่างๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วย
ใช่ ค่ะ ค่ะ และคุ้มค่าที่สุดนะคะตอนนี้ลดกระดาษได้ก็ลดเพราะว่าเรามีในส่วนของเทคโนโลยีมาใช้แทนทดแทนแล้วด้วยนะคะแล้วก็ทำให้เกิดความง่ายสะดวกรวดเร็วด้วยเดี๋ยวนี้เวลาจะยื่นอะไรเดี๋ยวนี้คลิกเดียวสามารถทำได้แล้วทำได้จากที่บ้านด้วยเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วย
ใช่เวลาจะไปติดต่อราชการบางคนสมัยก่อนนู้น
ค่ะ
บางคนก็โบนโอ้ต้องไปรอคิวนาน
บ้านก็อยู่ไกลกว่าจะไปถึงอ่ะ
เดินทางคือเสียเวลาไป1วันเต็มๆเลยแต่พอมาเป็นมหานครดิจิทัลแห่งอนาคตครับต่อไปนี้ทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้นการติดต่อก็จองผ่านแอปพลิเคชัน
ค่ะ อ่า
ลงคิวเลยทำการทำงานต่างๆมันก็ง่ายขึ้นมันก็สะดวกขึ้นด้วยนะฮะแต่อีกหนึ่งเรื่องครับนอกจากเรื่องของดิจิทัลแล้วเนี่ยก็ต้องสอดคล้องกับเรื่องราวของความสวยงามทางภูมิปัญญานะฮะทางวัฒนธรรมต่างๆด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ